อาจารย์น้ำมันอะไรครับ
เป็นน้ำมันผี ผีนี่เกิดอุบัติเหตุคนท้องน่ะ
อืม
แต่รถชนตายครูจะแบ่งใส่ขวดเล็กๆไว้ให้บูชา
อืม
ช่วยได้ตามคำที่เราขอ
อืม
แล้วน้ำมันนี้ไปอยู่กับใครนิสัยเขาเป็นยังไง น้ำมันนี้ก็จะเหมือนเจ้าของช่วยได้ทุกอย่างตามที่เราขอเพราะครูบอกแล้วว่าน้ำมันนี้ไปอยู่กับใครเขาก็จะนิสัยเหมือนคนนั้นแล้วแต่เราขอแล้วไม่ต้องเส้นไหว้กับข้าวอาหารอะไรนะ
อืม
เราแค่พูดบอกว่านู่นเออกับข้าวอยู่ในตู้ กับข้าวอะไรก็ไปหากินเองนะ นี่มันจะดีเพราะว่าถ้าเราเส้นไหว้บ่อยครั้งวันไหนที่เราหลงลืมไม่ได้เส้นไหว้ของนี่มันจะตีกลับ เราแค่บอกว่าให้ไปหาเปิดกินตาม
อืม
ไอ้ตู้กับข้าวตามอะไรทำไว้แล้วก็ไปหากินเองอะไรเอง
อืม
ถ้าเครื่องรางพวกนี้ถ้าเป็นของครูนี่ ในการบูชานี่ง่าย บางอย่างก็เอาเงินวางไว้ นี่ให้เงินไปแล้วไปหาซื้อกินเองตามตลาด
อืม
แต่ที่ขาดไม่ได้คือเหล้าขาวหนึ่งขวด
ตั้งไว้อะ
ตั้งไว้ตลอดเลยไม่ต้องเปิดฝาก่อนเอาน้ำมันเข้าบ้านนี่ถ้ามีพระภูมิเจ้าที่ต้องจุดธูปจุดเทียนบอกพระภูมิเจ้าที่ก่อนว่าเออฉันได้น้ำมันนี้มาขอให้น้ำมันนี้ก็ให้เจ้าที่เจ้าทางอย่าได้ทักท้วงอะไรเด้อครูสวด กำกับ ให้กลายเป็นผีดีแล้ว เราสวดแปรธาตุแปรรูปอะไรหมดแล้ว จากผีที่ร้ายแรงผีทำร้ายเขาอะไรอย่างนี้ก็เปลี่ยนให้เขาเป็นผีดี ผีช่วย